สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ ทางช่องแม่ผู้ใหญ่สาแฟนเพจและก็ทางช่อง YouTube ยายสาเสียงวิหค Official เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะยายสากะสิพามาเบิงนะคะหนึ่งวันในการพักแรมนะคะ ตอนนี้กะเตรียมค่ะเตรียมสถานที่หมองอยู่หมองนอนของค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราต้องอ่าได้พักคืนหนึ่งนะคะเราก็ต้องเตรียมนะคะนี่ก็สิปูสาดกางเต็นท์แล้วก็เอาอ่าเปนอนนะคะมากางนอนพี่น้องค่ะเออแยงอยู่เบิดมือมือนี่ข่อยอือพุ่นพี่น้องค่ะนี่เต้นก็ได้เต้นสีฟ้าพุ่นเบิ่งรูปพุ่นแล้วก็จะมันเมียนมันยางเนาะเออพุ่นแบกผ้าห่มมาพี่น้องค่ะบัดนี้อืมมันก็จะปูผ้าห่มนะคะ ปูปูปูเป็นปูผ้าแทนผ้าปูแหละพี่น้องค่ะเพื่อว่าให้ความอบอุ่นเพอมื้อนี้มันทั้งลมทั้งหนาวพี่น้อง หนาวแห้งค่ะหนาวมาสองมือแล้วเนาะลมก็แห้งคักสองมือแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ละสิปู อันดับแรกก็สิปูผ้าปูนะคะแล้วก็หมอนผ้าห่มโตโต้นะคะเพื่อความอบอุ่นของเฮานะคะ พี่น้องค่ะเออผู้ใดเพิ่งอ่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็ตั้งเต็นท์ตั้งเอียงนะคะจับจองพื้นที่พี่น้องค่ะบัดนี้ นี่ปูที่นอนแล้วก็ย่างอีกแล้วพี่น้องค่ะเออจะไม่รับมักย่างคักแล้วก็ได้เออย่างบัดนี้สิย่างไปเอาหยังพี่น้องท่าเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเออจนได้ก็มาดอกค่ะพี่น้องค่ะเอื้อยแล้วแย่งว่าสันมือจักไปย่างอีหยังพุ่นถือมาได้อีหยังละโอ้ <laughs> ไปเอาผ้าผ้าลายมาแอมเต็นท์ค่ะพี่น้องเพราะว่าเราต้องแบบบังลมบังหยังสิแม่พี่น้องค่ะมันก็ซอยเพิ่มความอบอุ่นให้เฮาได้เด้พี่น้องค่ะผ้าผ้าลายนี่พี่น้องวันนี้แม่ซากะสิเริ่มอ่าอ้อมแล้วพี่น้องค่ะบัดนี้เริ่มแอมแล้วนะคะ เริ่มแอมไปนะคะ นอนผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผู้ใดสิมาเยี่ยมมายามถามข่าวกะเต้นสีฟ้าเด้อพี่น้องเด้อเออเอื้อยแล้วก็มัดมานัดไปเออพูดน่ะก็แยงแม่ส่วนแต่ข่อยไปดูดวง <laughs> ข่อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิไปดอกสะดอกให้ข่อยเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดหยังเตรียมหมองอยู่หมองเซาข่อยแล้วก่อนสะดอกเออพุ่นพี่น้องค่ะเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นมื้อพักแรมหรือว่าเฮาตั้งเต็นท์อ่ากางเต็นท์แต่งหน้ากะเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อนะคะกะจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งไว้นี่ล่ะค่ะ ชีวิตหมอลำนอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้องค่ะบ่ได้สวยเลิศสวยหรูปานนั้นนะคะ พี่น้อง เออ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปสองด้านแล้วพี่น้องค่ะบัดนี้ก็สิแอมอีกเออเต้นเต้นเต้น <laughs> เอาพี่น้องค่ะตัดมาหมองนี้บาดนี้เออตรงนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือแอมแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะต่อไฟต่อหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมนะคะบัดนี้พร้อมที่สินอนพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เออเอาบัดนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ